ตอนนี้นะครับผมจะพาไป ที่หมู่บ้านเผ่าหน้าดำนะครับ เอ่อคนที่จะหน้าดำปีทุกคนเลยฮะ ใครเกิดมาหน้าขาวเขาก็จะเอาโคลนมาทาหน้าให้ดำครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับ ใช่แล้วที่นี่คือภูโคลนนั่นเองครับ
ครับมาเลยครับ
ครับเพิ่งมาครับ
โปรแกรมด้านไหน
ต้องต้องไปอย่างนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างฮะ นี่เป็นบ่อ อะไรสักอย่าง
มี
ครับ
มีเวลาเยอะเป็นมินิโปรแกรมครับ
ครับ
พอกหน้าสิบห้านาทีราคาหกสิบบาทนะครับ
ครับ
หรือพอกเสร็จแล้วมานั่งแช่น้ำแร่ครับตอนนั้นจะแก้เมารถปวดขาเมื่อยล้าครับ
ครับ
ยี่สิบแบบก็ใช้เวลาพร้อมกันได้ระหว่างร้อยคนแห้งนะครับ
ครับ
มีเวลา
น้ำแร่คือน้ำร้อนใช่ปะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ครับนวดอยู่แม่
อ๋อนี่คือสระน้ำแร่
ครับ สระน้ำแร่ก็มีครับห้องส่วนตัวก็มี
ครับ
ราคาหกสิบบาทจะมีชุดให้เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวแล้วก็เก็บของครับราคาด้านหลัง
ครับ
นี่เป็นโปรแกรมโปรแกรมทั้งตัว
นี่ทั้งตัวก็ต้องใช้เวลาเยอะขึ้น
หนึ่งชั่วโมงครับตัวนี้เจ็ดร้อยบาท
ครับ
ส่วนจะแห้งตอนนี้มันเย็นแล้ว
ไอโคลนหนึ่งในสามนี่มันคือยังไงครับ
มันจะมีแร่ธาตุเยอะครับตัวนี้เห็นแบบ
ที่เยอะเท่านี้ก็คือจะมีหนึ่งในสามในโลก
ครับสามแหล่งใหญ่ที่เป็นด้านดินโคลนและก็น้ำแร่แร่ธาตุพวกนี้นะ
ครับ
แร่ธาตุที่เขาวิจัยมาจะมีเยอะครับพวกแคลเซียมโบรไมด์ครับคลอไรด์โพแทสเซียมแมกนีเซียมโซเดียมหรือว่าไทเทเนียมนะครับ มันจะดีต่อผิวหนังแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตของคนเรานะครับ
อืม ครับผม
มันจะมีที่ ที่แรกนี่เป็นที่โรมาเนียนะครับเป็นโคลนภูเขาไฟลาวานะครับโคลนทะเลดาบอก
ครับ
อีกแหล่งที่สองนี่เป็นที่ประเทศอิสราเอลระหว่างประเทศจอร์แดนนะครับทะเลสาบเดดซีนะครับไม่ใช่สองซีเหลือง
เจ็ดสี่อืม
นี่ก็เป็นแหล่งที่สามของโลก
โอ้ โอ้
มีใครพอกเราแพ้ไหมคะ
เอาไหม เคยมีคนแพ้ไหม
ตัวนี้มันจะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็สมุนไพรครับไม่มีสารเคมีเจือปน
ไม่เคยมีใครแพ้มาก่อน
แพ้นี่ก็มีอาจจะเป็นสมุนไพรบางตัวครับแต่เราจะลองให้
อ๋อ
test ก่อนว่าพอแพ้แล้วมันจะไหน
อ๋อ test ไป test ดูได้
อืม
ลอง test ดูไหม
พี่พ่ออยากพอกไว้ใช่ไหม
นี่คือสำเร็จรูปแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ลอง test ดู
ฟอกหน้าได้
test กับอะไรครับหน้าเลยเหรอ
เป็นข้อพับข้อศอกครับ
อ๋อ
เทส
ครับครับครับ
บิดอีกแล้ว
เออจริงๆตัวเองตัวสีนี้ก็ดีนะ
อืมทิ้งไว้สักพัก <laughs> หนึ่งสองนาทีครับถ้าแพ้ได้แสบ
แล้วพวกนวดอะไรยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้ผมมาช้าไปปะนวดตัว นวดแผนไทย
ก็จะได้สักครึ่งชั่วโมงอยู่ครับหนึ่งร้อยบาท
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่
หรือว่าพอกหน้าเสร็จแล้วก็ไปนวดระหว่างร้อยคนแห้งได้
อ๋อ พอกหน้าแล้วก็ไปนวดด้วย นวดฝ่าเท้าอะไรก็ได้
ครับ นวดฝ่าเท้านวดตัวก็ได้ครับ
เออ นะ
ก็นะอืม
เนาะโอเค แล้วไม่ได้เล็งแพ้ป่าวะ
เอ้า ไม่มั้ง
ตอนนี้เขารับเราเข้าเผ่าหน้าดำแล้วครับ
ตลกว่ะ
เราเป็นคนของหมู่บ้านเผ่าหน้าดำแล้วดูผมสิหน้าดำ
หน้าดำ นี่เหรอ
ไอ้บ้องเดี๋ยวเราถ่ายรูป
ติดมือ